สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ชาว YouTube ที่เคารพครับ
เสียดายเราหน่อยเขาอยู่ละ เราจริงได้
วันนี้มาที่เมือง อันนี้มันขึ้นจังหวัดหยังเนาะไอ้
บึงกาฬครับผม
บึงกาฬนี่เนาะ
ครับ
แถวนี้บึงกาฬ
บึงกาฬ
บึงกาฬครับ
ครับอำเภอบึงโขงหลง
อำเภอบึงโขงหลง
จังหวัดบึงกาฬครับผม
กับเสี่ยเบิร์ดครับ กับเสี่ยนัทครับผม
นัดอบตนัดครับ
ครับอบตนัทนะ
ครับ
เนี่ยเป็นท่านอบตนะครับนี่ที่สำคัญยังโสดนะครับ
ครับผม ครับ LD ครับ LD
LD
ครับ LD ครับ
อันนี้ก็เสี่ยซ่าครับนี่
ครับผมสวัสดีครับผม
เสี่ยซ่าสายซิ่งครับนี่
ครับ
ที่พาเราไปทัวร์เมื่อกี้นี่ครับ <laughs> เอาไปใช้เหรอวะหัน
เดี๋ยวมาครับไปเที่ยวน้ำหนักอยู่ครับผม
ไปเทียบน้ำหนัก
ครับ
เดี๋ยวหินมาโรยนี่บ่
เดี๋ยวหินมาลงหน่อยครับ
รถของเสี่ยเบิร์ดครับผม พาพี่น้องมาเที่ยวเมือง จากนี้ไปตัวจังหวัดไกลไว้
70 กิโลครับ
มื้ออื่นผมสิแล่นลองไปนำริมโขงไปพุ่นละ
ครับผม
ไปออกทางหนองคายพุ่น
ถ้าไปเส้นริมโขงก็ไกลเติบอยู่ครับประมาณ100
บ่
ครับผมริมโขง
อ๋อประมาณ100เร็วเลย
ครับผมถ้าเอาทางนี้เราไปริมโขงแยกลงบางไปก็ประมาณ100แต่คันเข้าไปเส้นหาดพัสบูรณ์ออกชัยพรนี่
ครับ
70ครับ
รถที่แล่นอยู่สายนี่เป็นรถเที่ยวมาเอาทรายทั้งนั้นเนาะ
ครับผมมาใช่ครับผมมือหนึ่งก็หลายร้อยคันอยู่
บึงโขงหลงนะครับ บึงโขงหลง มาแล้วครับ ทีมนี้มีแต่วัยรุ่นครับ วัยรุ่นมีแต่วัยรุ่นรวยๆครับพี่น้องพี่ชาอายุเท่าไหร่แล้วครับผม
40พอดีครับ
ฮะ
40พอดี
40พอดี
ครับ40 ปี
สองหาวะ
ครับ25ครับ
โอ้เป็นเพื่อนกันตัวนี้
ครับผมครับเพื่อนรักครับผม
<laughs> รุ่นเดียวกัน
ครับ
อันนี้ของเสี่ยเบิร์ดครับ
เสียเบอร์ตัวน้องชาย
เสี่ยเบิร์ดนี่ก็วิ่งไปที่บ้านเรานะครับ ก็ไปเอาหินที่โน่นนะครับ เอาทรายที่โน่น เอาทรายที่นี่ไปลงที่โน่น แล้วก็เอาหินที่โน่นมาที่นี่ครับวิ่งกันอยู่อย่างนี้ครับ สายซิ่งเมืองสกลครับนี่มีอยู่หลายพวงครับ
ไป
นี่เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างนะครับ ที่เสี่ยเบิร์ดนะครับผม
ไป
ขับมาให้ดูครับ
ขาดครับขาดหลาย
ถอยเข้ามาจังหน่อยเด้อ
มันขาด
แง่เข้ามานี่
ขาดหลาย
บ่ขาดหลายบ่บ่ได้ลงบ่
เห็นซุปเปอร์เน่าว่าอยากได้เซมิดำครับ หัวลากนะครับ น้องนุงพากัน บอกมาเบิ่งตัวอย่างครับนี่ อันนี้เขาเรียกว่าดัมอะไรเนี่ยครับดัม อูอะไรเนี่ย เบ้ยสามชายอีกต่างหาก <laughs> ไทบ้านเพิ่นสิโจม ไทบ้านเพิ่นสิโจมสามชา
เด็กน้อยไปแถวบ้านนี่เฮ็ดจังซี่
เขารู้สัญญาณเล่นวะ
รู้เขาเห็นใน TikTok
พอได้ขี่ไปบ้านใดเขาเคาะมือรถเขาได้ไง
เมื่ออากาศ
อันนี้มันนั่นหางอิหยังครับเสียเนี่ย ของอะไรบ่ของอิหยังของกัน
ของอูฟินิก
โอฟินิก
อันนี้เฮ็ดสเปคไอ้คือกันกับ3มิตรเพิ่นเลย บ่แม่นแต่คัน4มัน
แข็งดีว่ายามขึ้น
ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าหันพัด อันนั้นอีหลีก็สู้3มิตรบ่ได้หรอก
ความแข็งกันมา
ครับ แต่ใส่มาเด้
เออ
แต่ต่อมาก็แต่ว่ากูนี่ก็ถือว่า เขาขอหยังเขาให้
เออ
เขาขาย
ครับ เดี๋ยวมา
พวกตรงเตง
อ๋อเนี่ย
ตรงเตงนี่ก็เป็น3มิตรเห็นบ่ ให้เห็นเป็น3มิตรแล้วก็บานพับนี่ ถ้าเป็น3มิตรเขาก็ต้องซับอีก ถ้าสั่นมันบ่แข็งมันพุ่งครับ
มันมีวิธีใดบ่ที่มันสิบ่สูงขนาดนี้
มีวิธีใดบ่นี่
มันมีอูใดบ่ที่เฮ็ดต่ำๆรถอันเนี้ย เซมิดำเนี่ย
มันคันสิเฮาสิเอาไม้ห้องลงอีกมันก็สิมันมีครับ มันมีคือเราบ่ต้องเอานางแท่น มันสิเป็นซับเขาห้องซับใน
เออ
นี่มันซับตรงนี้มันสิมากวมลงนี่พอดี มันสิบ่นั่งแท่น
โอ้ โอ้มันสิสวมลงข้าง
แม่นครับ
มันดีป่ะบัดนี้มันอยู่ดีป่ะ
กะ รุ่นเก่าก็เป็นสั่นนะครับ พอแล้วบ่ ครับครับเที่ยวไอจอดทางนี่ก็ได้นี่หน้ารถหัวลากนี่ต่อกันเลย
ก็เคยเห็นอยู่ครับที่
จากรถ
ชัสซีดำตัวนี้นะครับ มันจะ ลงมาด้านข้างแบบนี้นะครับ ลงมาด้านข้าง
มันจะซับลงอีก
เออ
ถ้าเราอยากได้ที่มันไอ ที่มันต่ำ แต่ถ้ามันต่ำมันก็ดีครับ
เออ
แต่ว่าทรงอันนี้เขาเฮ็ดมาลักษณะนี้ก็คือผมซื้อคันนี้เพื่อว่าไอ้ แต่ก่อนน่ะว่าสิเอามาแล่นลงเขื่อนงานตะลิงน่ะ
อืม ครับ
งานตะลิงแล้วมันสั่นๆมันไม่ได้ถอดลูกหรอกมันเทเอาเท
อันนี้หางจักเม็ดเนี่ย
หาง7 เมตรครับ
อ๋อหาง
เวลาเขาซอยตัวนี้เขาง่าย
ครับ หาง 7 เมตร
ครับ หาง7 เมตรแล้วก็น้ำหนักก็สิได้อยู่29 29กว่าครับ
ตัวเนี้ย น้ำหนักเนื้อจะได้อยู่29
29
อืม
ถ้าอ่อนกว่านี้มันก็แหลวคือของเสี่ยแมวมันเป็นของ
อ่า
เอาครับ แต่ว่า ก็คือของอู่นี้เนาะแต่ช่วงผมต่อน่ะ เขาทำสีให้ฟรี
อ่า
อู่ฟินิกซ์นครสวรรค์
ครับ
ครับ เขาเฮ็ดสีให้ฟรีแต่ว่าหมวกครับผมถอดไว้บ้าน ว่ารถคันนี้ลุยแน่
อืม อันนี้คันใดคันที่บอกผมมาถ่ายคันใด
แต่ก่อนผมแจกเสื้อนะครับนี่
ตะกี้
คันกำลังมาครับ กำลังสิฮอด
บ่ บ่คันที่บอกมาถ่ายตะกี้แหมต้นโดนถูกไหมที่ติดต่อไปต้นโดน
โอ้มันมีอีกสองคันนะครับแต่มันเป็นอยู่สีเอฟเฟกต์คือกัน
อืม เออ
มันสิเป็นสายซิ่งคือกันนี่
อืม เดี๋ยวมาอีกคันหนึ่งครับเป็นซีรีส์700ครับของเสี่ยนัท
ครับมาแล้วครับ
ฮะ
ของแท้มาแล้ว
ของแท้มาแล้ว มาแล้วครับนี่ <laughs> ของแท้ครับ อันนี้ของเสี่ยนัทครับคันนี้
แตกแล้ว
คันนี้แหละครับคันที่ เสี่ยเบิร์ดบอกมาดูตัวอย่างครับคันนี้แหละนะครับ
ครับ
เป็นซีรีส์700ครับ
700แล่นดีประหยัดน้ำมัน
อ่า อืม
รานี่
โอ้คันนี้ทรงหางยาวหางยาววะเนี่ย
ทั่วกันครับ
พอกันเนาะ7 เมตรมา
7เมตรนี่เท่านั้น ฮะ 7 เมตรพอ
คันนี้เป็น12 ล้อครับ
อูสอสาคร อูสาคร
อ๋อ
บรบือ
เอาอยู่บอระบือป่ะ
ครับ
สารคาม
เจ้าของรถมาหน่อยเจ้าของรถน่ะ
<laughs>
มาหน่อย ล้านเอ็ดต้นคันนี้
อ่า ล้านเอ็ด
ล้านเอ็ด ต้องหาเจ้าของรถครับ
นี่ครับ เจ้าของรถนี่หล่อมากครับ
น้องชาย
อายุยังน้อยครับนี่
27
27 ปีแต่ว่ามีพ่วงอยู่8พ่วงนะครับมี
แมคโครหา
แมคโครอีก5ตัวครับผม
อยู่
ยังว่าเพิ่น
เชกา
เออ เพิ่นเฮ็ดจังใดเพิ่นคือรวยแต่น้อยแต่ซั่นนี้พี่น้อง อันนี้ยางระเบิดบ่เสียเนี่ย
ครับยางระเบิดบางคนซื้อไปซื้อมาบ่ทันได้ใส่เลยครับ
เออ นี่ ลักษณะแบบนี้ <laughs> ยางระเบิดแน่นอนครับ
ยาง
แต่ว่าข้างหน้ามัน
<laughs> อันนี้รถเป่านะครับเนาะ
เครื่องเท่าไหร่
รถเป่า
นัดบอกเครื่องเท่าไหร่
เครื่อง 420 23 4ป่ะ
เออ 23 C ครับ
8เกียร์เดินหน้า
เกียร์เดินหน้า
7เกียร์เดินหน้า
อันนี้ล้อหน้ายกได้นะครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือ น้ำหนักจะได้ที่ตัวแม่30ตัน
อืม
แต่ตัวนั้นน้ำหนักจะได้25 แต่ถ้าน้ำหนักรวมปั๊บตัวนั้นมันจะได้ 45แต่ตัวนี้จะได้
ครับ ครับ 50ตัน500
มันจะได้ของอยู่33ตัน34ครับแต่ตัวนั้นมันจะอยู่28 29
ครับ อันนี้หัวยื่นตัวเนี้ย
หัวยืดครับหัวยืด
โปรเฟียหน้ายื่นครับ อันนี้แต่งหน้าเสียนี่เขาแต่งมาให้หรือว่าเขาซื้อใส่เนี่ย นี่หนามันนี่
มากับเขาแล้วครับเขาแต่งมาให้เรียบร้อย
เขาแต่งมาให้เลย
ร้านเอ็ดตะหัวมัน ร้านเอ็ดเงินสด
อ๋อ ร้านเอ็ดเงินสดตั้งหัวมัน
หัวมันใส่หาใส่ไหม
เบิ่งภายในของพวกข้อ
ก็น่ารุ่นอยู่เนาะ
มันมีที่มันไปขออันนั้นหน่อยนึง ครับ
มันต่ำกว่า
กำลังสั่งของอยู่ครับ
ครับ มันเป็นหน้าใหม่นะครับเป็น New Profia ครับ
แลนครับครับรถคัน แลนกว่าคัน
เป็นหน้า700สวยเลยครับ ถ้าสมมติว่าเป็นหน้าสั้นธรรมดาก็จะ ย่นไปอีกนิดนึง แลนดีบ่โชเฟอร์ว่ะ
โซเฟอร์ว่าแลนครับกษัตริย์ครับ
ฮะ แลนคักขนาดนี้ ซีรีส์ 700
ครับ น้ำมันประหยัดพวกเบิ่งภายในด้วยครับ
มันเป็น16เกียร์บ่ตัวเนี้ย16เกียร์หรือ7เกียร์
8เกียร์
โอ้เป็น7เกียร์เดินหน้า7เกียร์เดินหน้า
พวกอย่างไรนะ
แปลงหน้าตัวนี้นะครับก็คือ สั่งชุดมาเลยนะครับสั่งชุดมา มันเป็นชุดของเขานะครับเนี่ย ปุ๊บปุ๊บมาใส่เลย เสียสราวุธกำลังทำนะครับตัวหนึ่งนะครับแปลงหน้าแบบนี้แหละเดี๋ยวเรารอดูครับ นั้นเขาจะทำ10 ล้อครับ โอ้งามเนาะ นี่ขนาดไม่ได้ล้างนะครับ <laughs>
งามกว่ารถ ห่างสภาพคือรถผมน่ะโอ้
อ๋อ
คนละเรื่องเลย
ของสวยๆงามๆครับ ขับดีป่ะโชเฟอร์
ครับดีครับ
ฮะ
ครับดีครับ
<laughs> แรงขนาดมา
แม่นครับ
แล่นนี่บ่มีหม่องอัน หยุดเล่นมาแล่นเนี่ย
แม่นครับ
<laughs> เหยียบจังได๋ก็บ่สุดเป็น
แม่นครับไปเรื่อยเลยครับ
เออ
ไปจนเพลาขาด
<laughs> เวลาถอยหนืดๆเคยถอยปะ ถอยทีหนืดๆเนี่ย
เคยอยู่ครับ
สู้ไหวปะ
มันก็ ถ้าเหลือลายกับบ่ไหวนะครับ
มันเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ
แม่นครับ
มันเป็นอะไร
รอบมันไวพร้อม
เออ
ครับ
มันเป็นถ้าเฮาสั่งเพิ่มเฮาก็ต้องให้เราเฮ็ด เกียร์อีตันใส่จังซี่ ก็คือราคานี่ก็คือ เราจัดมาให้ซ้ำราคานะครับ
ครับผม
เราก็จัดรอบมาให้ก็ถือว่าโอเค
แต่ว่ามันใส่ดีดิเจ็ดเกียร์ธรรมดาเนี่ย
ครับ
มันบ่ได้ใส่เกียร์หลาย <laughs> อันหมู่16เกียร์น่ะ มันสิซับขึ้นซับลงซับขึ้นซับลงหั่นผู้ลางคนใส่ผิดสูตรเกียร์แตก
เข้าไปอู่เล่านี่บ่มีฮอดหม่องอันนั้นข้างในน่ะ
<laughs>
บ่มีฮอดหม่องอยู่มันหลาย
แล้วก็ขอบคุณพระคุณเขาบ่ถือครับ
ครับ
เข้าไปในซอยพุ่นในบ่อระบือเข้าไป
แจ๋วครับแจ๋ว
ก็เห็นในเพจแล้วครับ